รดผักยามเช้านะคะ ใส่ปุ๋ยรดผักยามเช้าค่ะสวัสดียามเช้านะคะ เสียงหมาเสียงอะไรเยอะแยะไปหมด สวัสดียามเช้านะคะ พาใส่ปุ๋ย แล้วก็จะพามาชมสวนนะคะเนาะ มาชมฟักทองแม่แก้วอีกนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะแม่แก้วจะพาทำเนาะวันนี้ เขาบอกว่าให้เอาเกสรตัวผู้เนาะ ผสมเกสรตัวเมียนะคะ จิ้มไว้เลยนะคะตอนเช้าเนาะ มันก็จะออกลูกออกผลแบบนี้เลยนะคะนี่ นี่ค่ะ ตรงนั้นลูกหนึ่งนี่ลูกหนึ่งนะคะ นี่ลูกใหญ่ไหมคะ นี่ค่ะ แก้วพามาอัปเดต ฟักทองค่ะนี่ ตรงโน้นมีอีกลูกหนึ่งนะคะ พามา ชมถั่วด้วยค่ะปุ๋ยไม่ได้ใส่นะคะนี่ กำลังออกฝักออกอะไรเยอะมากเลยค่ะเนี่ย ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยสักอย่างเลยค่ะเนี่ย ตอนนี้ก็ออกลูกออกฝักแล้วนะคะ พาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ นี่ก็จะมีอีกลูกหนึ่งค่ะ ฟักทองนะคะ นี่ค่ะ อยู่ด้านในนะคะเนี่ย ขึ้นยาวๆเลยนะคะวันนี้ ขอทำคลิปยาวๆสัก15 นาทีนะคะ เพี้ยกำลังลงนะคะนี่เดี๋ยวแม่แก้วจะ ทำน้ำหมักมาเนาะกำลังออกดอกสวยงามเลยค่ะเนี่ย แม่แก้วว่าจะโรยปุ๋ยก่อนเนาะแล้วก็จะมาพรวนดินนะคะ ที่จริงถ้ามันออกลูกแล้วเราก็ ใส่ไอ้นั่นได้เลยนะคะใส่ปุ๋ยสูตรอันนั้นได้เลยค่ะ แต่ว่าแม่แก้วจะโรยๆแล้วก็จะรดน้ำนะคะ ก็จะใช้ปุ๋ยสูตร16นะคะเม็ดสีฟ้าก่อนนะคะ ต้องขออนุญาต ทุกท่านด้วยว่า อาจจะถ่ายคลิปเวียนหัวนะคะ แก้วใส่แล้วแม่แก้วก็จะรดน้ำนะคะ ใส่แล้วก็พรวนดินนะคะเดี๋ยว นี่ค่ะจะเป็นปุ๋ยสูตร10 15 15 16นะคะสูตร16นะคะ ปุ๋ยสีฟ้านะคะมันก็จะงามนะคะอาจจะฝักใหญ่นะคะ เดี๋ยวก็ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ ออกเดี๋ยวจะพาไปดูอีกป่าหนึ่งนะคะ ป่านี้ก็ได้ออกฝักแล้วนะคะเพื่อนๆเพี้ยลงนะคะเนี่ยเดี๋ยวแม่แก้วจะ หาอันนั้นมาหมักนะคะตอนนี้หมักไอ้น้ำมะกรูดอยู่นะคะ ดูค่ะนี่ ฝักยาวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปตรงนู้นนะคะก็ได้ปลูกข้าวโพดปลูกอะไรเนาะวันนี้ก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยรอฝนนะคะ กล้วยออกหวี น้อยนาค่ะน้อยนา ผสมป่าเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านขวามือนี่ก็จะมีกะเพรานะคะ ก็เดี๋ยวไว้ทำความสะอาดเรื่อยๆค่ะเนาะ แม่แก้วก็ปลูกมะละกอ2ต้นนะคะก็มีน้อยหนามีกะเพรานะคะมีกล้วยมีมะม่วงนะคะด้านนี้เนาะ ก็จะปลูกแบบนี้นะคะเป็นสวนหย่อมๆไปนะคะมันปีนี้น้อยหนาดกค่ะเพื่อนๆ พาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ ก็จะมาใส่ปุ๋ย ถั่วกันนะคะ ก็ได้ทำน้ำหมักสังเคราะห์แสงนะคะ มาลดนะคะ ก็แมลงก็จะกินหน่อยนึงนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น ทำสาวมะเขือนะคะ แล้วก็จะ โรยแตงไทยไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะมะเขือแม่แก้วทำสาวแม่แก้วตัดต้นออกนะคะ ก็ปลูกข้าวโพด แล้วก็ตัดด้านนู้นออกนะคะ ก็ค่อยๆทยอยทำต่อไปนะคะ นี่ค่ะ หมักหญ้าไว้เนาะ ด้านนี้ก็สะอาดแล้วนะคะเนี่ย ด้านนู้นเป็นทุ่งกระเจียวนะคะ วันนี้ก็จะพามาใส่ปุ๋ย ถั่วกับข้าวโพดนะคะเนาะ เราใส่ปุ๋ยเราก็รดน้ำ ต่อนะคะเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ นี่ค่ะแม่แก้วจะพาใส่ปุ๋ยถั่วนะคะ ใส่ปุ๋ยถั่วใส่ยังไง นี่ค่ะ เราจะขุด ให้มันเป็นร่องนะคะ ขุดให้มันเป็นร่องร่องร่องไป เราจะใส่ สองข้างเลยนะคะ ใส่ห่างๆต้นนะคะ เร่งงามก่อนนะคะเนาะ เราจะใช้สูตรนี้นะคะนี่ เราก็โรยไปเลยค่ะ เมื่อโรยเสร็จนะคะ โรยเสร็จแล้วก็ถ้ามันจะให้งามมากๆเราเลี่ยงไปตอนนี้นะคะ แล้วก็เราก็ ทำน้ำหมักมาใส่ค่ะนี่ เราก็พรวนดินทับไปก่อนนะคะ แล้วก็เราก็ รดน้ำตามนะคะ ใส่แล้วก็รดน้ำตามไปเลยค่ะ ใส่แล้วก็รดน้ำตามนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาชมถั่ว อันนี้พันหนึ่งนะคะนี่ ด้านนู้นก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดแม่แก้วก็ปลูกแบบ สองแถว นะคะ เดี๋ยวก็จะมา ทำ เดี๋ยวจะใส่ด้านนี้อีกนะคะแม่แก้วใส่ให้ดูด้านหนึ่งเนาะ ด้านนี้ก็ ปลูกสองแถวนะคะ อันนี้ซองหนึ่งได้สองแถว อันนู้นซองหนึ่งได้แถวเดียวนะคะ ราคาก็เท่ากันนะคะ ตอนนี้มันกำลังจะทำค้างได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่แก้วใส่ปุ๋ยแล้วก็เร่งแล้วก็จะเอา พามา อีกคลิปหนึ่งนะคะ พามาใส่ พามาทำ เขาเรียกอะไรอ่ะ ทำค้างมันนะคะเนาะ ด้านนี้ก็ปลูกมันเทศนะคะ มันเทศแม่แก้วเห็นแดดจัดแม่แก้วก็เลยเอารดน้ำแล้วก็มุงไว้นะคะนี่ นี่ก็ได้ร่องหนึ่งนะคะ ด้านนู้นก็เป็นทุ่งกระเจียวเนาะ ตัดหญ้าตัดอะไรออกนะคะ อันนี้ก็ทำแปลงไว้จะปลูกหอม อันนี้ลงข้าวโพดแล้วค่ะเนี่ย เอาไว้หน้าหนาวแล้วแม่แก้วจะทำแปลงผักนะคะ ตอนนี้ก็ปลูกข้าวโพดไปก่อนนะคะ ข้าวโพดเยอะมากเลยค่ะนี่ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ยาวไปหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ก็เป็นข้าวโพดนะคะ นี่ค่ะ ข้าวโพดก็จะใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะคะนี่ ใส่ปุ๋ยถั่วใส่ปุ๋ยข้าวโพดนะคะ วันนี้เนาะ แม่แก้วทดลองดูว่ามันจะ เมล็ดมันจะงอกไหมนะคะ เพราะว่ามันเมล็ดมันเก่าเนาะแม่แก้วก็เลยโรยเป็นร่องแบบนี้ค่ะ อันนี้วิธีใส่ปุ๋ยนะคะ นี่วิธีใส่ปุ๋ยข้าวโพดเนาะ จะใส่สีฟ้าก่อนนะคะ ใส่แล้วก็พรวนทับอีกทีนึงนะคะ ใส่แล้วเราก็พรวนทับอีกทีหนึ่งนะคะ พรวนทับแล้วก็รดน้ำค่ะ เดี๋ยวมันแดดจัดแล้วมันน้ำข้าวโพดมันจะ เหี่ยวเฉาได้นะคะเนาะ เพราะว่าเราใส่หน้าฝนไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็พรวนทับอีกทีหนึ่งนะคะ ต้องพรวนสองข้างเลยนะคะ อันนี้คือปลูกแบบ พอกินนะคะ พอกินเนาะ เหลือแล้วเราก็ขายนะคะ ไม่ได้ปลูกเยอะเนาะ เพราะว่าเราทำไม่ไหว แม่แก้วทำไม่ไหวเนาะ สวนมันเยอะที่มันเยอะแต่ว่า1 ไร่ แต่เราก็ปลูกผสมผสานกันไปค่ะ ปลูกถั่วปลูกข้าวโพดมะเขือนะคะ เราปลูกผสมผสานกันไปค่ะ อันนี้แม่แก้วก็ทำ แบบ ตอนเช้าค่ะ ตอนเช้า ยามเช้าเราก็ทำภารกิจแบบนี้นะคะ ทุกวันเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามา รับชมนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม คลิปนี้แม่แก้วก็ขอ จบคลิปไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดูมะเขือแม่แก้วสิคะนี่ จบคลิป